เลียงผาแอร์ไลน์เขาทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ คือดูดิ เฮ้ยทำไมเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉัน แล้วฉันไม่ได้อยากจะไปติดอยู่ที่กาตาร์ก็เจ้าหน้าที่ของเลียงผาแอร์ไลน์สองคนที่กำลังแบบคร่ำเคร่งเรื่องของการแบบเช็ค flight
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเปิดคลิปแบบนี้เพราะว่าเพิ่งนึกได้ว่ามีเรื่องที่จะอยากเล่าแล้วก็อยากแชร์เนื่องจากตอนที่เราไปอังกฤษใช่ปะมันจะมีอยู่ flight ขากลับของเราค่ะที่จะต้องกลับจากฮีทโธรแล้วก็กลับมาเปลี่ยนเครื่องที่โดฮาแล้วก็บินกลับไทยอ่ะ flight นั้นมันมีการ delay เกิดขึ้น ทุกคนอาจจะเดาได้ว่าเป็นสายการบินอะไรเขาบอกว่าคือเลียงผาแอร์ไลน์ของสายการบินชื่อดังของคุณ <laughs> สเตลล่าคนดังใน TikTok ที่หลายๆคนรู้จักเราก็ใช้บริการกับเลียงผาแอร์ไลน์เป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็ delay เลยทุกคนแล้วแบบ delay โคตรนาน delay ประมาณ 7 ชั่วโมงที่เราติดอยู่ที่นั่นที่ต้องอยู่ที่สนามบิน แต่ที่อยากจะมาแชร์ก็คือ เราเคลมประกันการเดินทางยังไง ให้หลังจากการจบทริปนี้แล้วเราได้เงินคืน แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ วิธีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ flight delay ของเลียงผาแอร์ไลน์ว่าเขาจัดการยังไงกับเราหรือว่าเขามีชดเชยอะไรไหมเดี๋ยวจะมาพาทุกคน แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเคลมประกันการดูแลจากเลียงผาแอร์ไลน์ทุกคนติดตามนะคะ
มาทุกคนมาเริ่มเรื่องราวนี้กันว่า flight delay เกิดขึ้นได้ไง เริ่มจากการที่ 1 วันก่อนที่เราจะเดินทางกลับจากฮีทโธรนะคะ มันก็จะเป็น flight ที่กลับจากฮีทโธรที่อังกฤษเนาะแล้วมาเปลี่ยนเครื่องที่โดฮากาตาร์ก่อนที่จะบินกลับมาที่ประเทศไทยเนาะที่กรุงเทพเราได้รับอีเมลนี้ค่ะ ทุกคนลองดูอีเมลนี้กัน เผื่อว่าครั้งหนึ่งมันอาจจะเคยเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคต คุณจะได้เข้าใจอีเมลนี้ไม่เหมือนเราเพราะว่าเราจำได้ว่าตอนเราอ่านอีเมลนี้ครั้งแรกแล้วเราแบบอ๋อโอเคแล้วไงเหรอแค่เรา capture ไว้แล้วเราก็กดปิด โดยที่เราไม่ได้เข้าใจเนื้อหาของอีเมลนี้เลยอ่ะเรามาดูอีเมลกัน อันนี้เป็นอีเมลจากเลียงผาแอร์ไลน์นะคะเขียนว่า the flight schedule for this trip has changed คุณเห็นปะ แล้วก็คุณมาดูตรงนี้ก็คือ flight ที่กลับของเราเนี่ยจะต้องเป็นวันที่ 4 พฤษภาตอนปีนี้แหละ ซึ่ง flight มันจะออกจากที่ฮีทโธรเนี่ยประมาณ4โมงเย็น ในอีเมลเนี่ยเขาก็จะบอกประมาณว่า flight คุณจะ delay นะจาก4โมงเย็นนะจะออกประมาณ5โมง55 ซึ่งเราอ่านแล้วก็โอเค เราก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าเอ้ามันก็แค่ delay ประมาณชั่วโมงหนึ่งฉันก็จะได้มีเวลาเพิ่มขึ้น แต่หารู้ไหมด้วยความที่มันเป็นconnection flight ใช่ไหมคะ ก็คือ flight เปลี่ยนเครื่องที่ตรงโดฮาก่อนที่จะบินกลับไทย ถ้าเกิด flight ขาแรกเนี่ย มันมีการ delay นั่นหมายถึงว่าเราจะ miss เขาจะเรียกภาษาอังกฤษว่า miss connection flight ก็คือทำให้เราจะพลาดการต่อเครื่องนั้น เออ ซึ่งเราก็ไม่รู้ คุณจะเห็นว่าจากในอีเมลเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นอีเมลปกติที่บอกว่า flight delay แค่ประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งเนี่ย มันจะไม่มีปุ่มเนี่ย เราเชื่อนะว่ามันจะไม่มีปุ่ม request a refund หรือว่า accept change ก็คือถ้าคุณกด refund นะเท่าที่เรารู้อะก็คือคุณสามารถไป book flight ใหม่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็คุณก็จะได้ refund แต่เราไม่รู้ว่าได้ refund หรือได้เงินคืนอะมันจะได้ทั้งหมดหรือเปล่า หรือว่าคุณจะ accept change แล้วคุณก็รอให้สายการบินนั้นจัดการว่าคุณจะได้ flight ไหนถัดไปใช่ปะพอเราได้อีเมลเนี้ยเราก็โอเค เราเหมือนรับทราบว่าโอเค flight จะมีการ delay แต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ เราจะเหมือนติดอยู่ที่โดฮากาตาร์ประมาณ 7 ชั่วโมง คือทุกคนและนี่ก็คือภาพจากสถานการณ์จริงที่เจ้าหน้าที่พยายามอธิบายว่าแบบเออเราจะพยายามหา flight ให้คุณนะประมาณนี้แต่ว่าแบบเออเราก็จะไม่ promise นะไม่รับปากเลยนะพอถึงตอนที่เราเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ก็คือสถานการณ์เดียวกันค่ะ ซึ่งเราอะจำได้เลยว่าวันนั้นอะเราแบบ